สวัสดีจ้า Hello everybody สำบายดีพี่น้อง มาพ้อกันคือเก่ากับแม่ใหญ่ทองม้วนเด้อจ้า แม่ใหญ่ทองม้วนไม่เซ็กซี่ดอกเด้อ ถ้าใครชอบดูเซ็กซี่ก็ไปหาช่องอื่นเบิ่งเด้อ <laughs> Hello 大家好，香港朋友你 大家好。嗱，話明啊，如果你想睇 sexy 嗰啲咧，就去睇第二度啦吓，呢度冇肉睇㗎。 <laughs> 我係普通師奶嘅啫，我中意啊，有興趣咧就咁樣拍片㗎，玩玩下嘅啫啊。咁啊，有啲人咧中意我啊，話我咧做煮餸咧睇唔到樣，淨係睇到啲餸。啊，我煮餸咧就係有啲啊煮啊寮國菜、泰國菜啦，仲有啊中菜都有，間唔中有啊西餐啦，間唔中又有㗎。總之咧，我食乜嘢咧就煮乜嘢嘅啊！我唔係專登嚟拍俾大家睇啊，揾呢樣嗰樣嚟拍俾大家睇又唔係嘅啊！我呢個片咧就唔係專登嚟教人㗎，我拍片咧嚟俾大家睇下嘅啫啊！平時咧生活啦，平時咧煮餸咧食乜嘢咧咁樣。如果大家中意跟到邊樣就跟邊樣啦，想煮啊邊樣就跟邊樣啦嚇。咁啊啱邊樣就睇邊樣啦嚇。有啲餸咧香港朋友唔啱嘅，我整俾啲其他國家啲人睇啊，睇啊食乜嘢嘅。啊，柬埔寨人咧、寮國人咧、泰國人咧，比較食差唔多啲餸㗎啊，差唔多啲餸我啊就因為我係泰國人啦，我又食開呢啲餸啦，間唔中有啊潮州菜啦，啊間唔中又有潮州菜又有啦啊。因為我屋企咧就係食呢啲餸，我就煮呢啲㗎啦啊。屋企食乜嘢就煮乜嘢。你話咧，你要我啊煮餸咧，有啲人話睇唔到樣，想睇下個樣，想睇我啊着靚衫啦，打扮靚一靚，火噴噴啦，着 sexy 啦，揾啲靚衫嚟着化妝啦，見到餸見到人咁樣嘅，啊做唔到嘅啊，因為咧廚房係太細嘅啦，廚房又太細，拍攝唔到嘅啊，拍唔到成個人嘅。我廚房淨係行到一個人，一個人企煮餸都爆晒㗎啦，冇位行㗎啦。
咁啊，廚房又細啦，又唔夠大啦，所以就見唔到樣嘅。就專登就係整餸，就係見到餸噶啦，唔使見人噶啦啊！因為咧見到人咧，如果廚房大嘅話咧，見到人又要打扮靚一靚啊，又要抌本落去啦，係咪先？又要抌本，又要打扮，又要 sexy。有啲人咧想睇我好似美女廚房咁樣煮餸喎，打扮 sexy 咁樣有肉睇咁樣喎，先至會吸引啊！咁樣講啊！唉，我咁年紀大啦，50幾歲，等多幾年我都60歲啦，仲要睇乜嘢啊？係嘛？我普通師奶嚟嘅啫，我做嗰啲搞笑嘅啫啊，搞笑啊，搞下笑，專登搞下笑嘅啫啊，唔使咁認真㗎，大家啊，唔係拍咁認真。如果我認真咧，我就要拍攝啦，就要請人啦，又要請人嚟化妝啦，又要抌本啊，買靚衫買 sexy 衫嚟着啦，拍片啦，係咪先？呢種咧抌本落去咧，使好多錢嘅，大家。我係普通師奶啊，做普通嘢就得㗎啦啊！呢度冇肉睇㗎啊！話俾聽，我話俾聽先啊，男人中意睇肉啊嘛， <laughs> 冇肉睇嘅啊！有啲人話着 sexy 啦，sexy，咁樣都仲唔夠 sexy 咩？咁樣仲唔夠 sexy 啊？金婆婆係 sexy 㗎啦啊！嗱，咁樣都 sexy 啦，仲唔 sexy？啊，邊個夠膽話金婆婆唔 sexy 啊？今日啊！阿金婆婆今日啊專登嚟 sexy 㗎，話俾你聽啊！我個人咧又年紀開始大啦，50幾歲啦啊，同埋又肥啦，冇嘢睇啊，大家係啦，普通係普通師奶嚟嘅啫啊！วันนี้ฉันก็จะมาพูดนิดๆหน่อยๆ สำหรับฉันไปซื้อกับข้าว ฉันไปเจอ FC บอกให้ฉันน่ะ เวลาทำกับข้าวจะมองไม่เห็นคน ให้ฉันแบบว่าถ่ายให้มองเห็นคน แนะนำฉันให้ใส่เสื้อผ้าเซ็กซี่เซ็กซี่สวยๆ เซ็กซี่ แต่งหน้าแต่งตาทำผม แล้วก็ทำกับข้าวให้เห็นกับข้าวให้เห็นทั้งคนด้วย ฉันว่าห้องครัวฉันน่ะมันเล็ก มันยืนได้แค่คนเดียว เวลาฉันทำกับข้าวเนี่ย ฉันทำแบบจะมองไม่เห็นคน มองเห็นเฉพาะกับข้าว เพราะว่าฉันเน้นเฉพาะกับข้าวไง ไม่ได้เน้นคนนะ เออ ทำเฉพาะกับข้าวให้ดูเฉพาะกับข้าว ไม่ต้องดูคนหรอก เออ ใช่ไหมล่ะ เขาแนะนำให้ฉันน่ะแต่งตัวสวยๆ เซ็กซี่เซ็กซี่ เหมือนกับคนอายุน้อยๆ น่ะ เหมือนคนสาวๆ เหมือนสาวๆ น่ะ เวลาเขาทำทีวีโชว์นะ เขาแต่งชุดเซ็กซี่เซ็กซี่สวยๆ นั่นน่ะ เออ บอกฉันทำไม่ได้หรอกอย่างนั้นน่ะ ฉันน่ะอายุเยอะแล้ว 50 กว่าแล้ว ฉันจะมาแต่งตัวเซ็กซี่โชว์นั่นโชว์นี่ให้ดู ฉันเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะฉันเป็นแม่บ้านธรรมดา ฉันทำคลิปอย่างนั้นไม่ได้ เพราะว่าห้องครัวฉันน่ะมันเล็ก ห้องครัวฉันมันเล็กมันยืนได้แค่คนเดียว ฉันเน้นเฉพาะกับข้าวเท่านั้น เวลาฉันทำฉันก็ไม่ได้ว่าจะตั้งใจจะสอนคน ฉันทำให้คนดูเฉยๆ ฉันทำให้คนดูเฉยๆ ใครจะทำตามก็ทำใครไม่ทำก็แล้วไปใช่ไหมล่ะ อยากทำตามก็ทำไม่ทำก็แล้วไป เออ ฉันทำให้ดูเฉยๆ ว่าชีวิตประจำวันนะฉันกินอะไรมั่ง ฉันทำกับข้าวอะไรมั่ง <coughs> มันก็จะเป็นคลิปแบบบ้านๆนะ ฉันแนะนำก่อนนะ ฉันเคยพูดมาหลายหนแล้วนะ ฉันเคยพูดมาหลายหนแล้วเพราะว่าคลิปฉันนะเป็นคลิปแบบแม่บ้านธรรมดาธรรมดา มันแนวออกตลกตลกขำๆนิดๆหน่อยๆเพื่อสร้างความบันเทิงให้กับพี่น้อง เออ เพื่อมาดู ไม่มีใครเขาอยากจะดูผู้ชายนะ ผู้ชายส่วนมากนะไม่ว่าจะหนุ่มหรือจะว่าจะแก่นะเขาไม่ชอบดูแม่ใหญ่ทองม้วนนะเขาบอกแม่ใหญ่ทองม้วนนะแก่ไม่มีอะไรดู เออ ไม่มีเนื้อไม่มีหนังให้ใครดูเขาบอกฉันนะนะมาเช้านี่ฉันไปซื้อของมา เออ <laughs> คลิปฉันนะเป็นคลิปบ้านๆต้องเข้าใจนะ เออ ฉันทำคลิปแบบบ้านๆนะ มาพูดเล่นๆสนุกๆไปงั้นแหละจ้าเขาบอกก็แนะนำให้ฉันน่ะ ถ้าทำคลิปแบบเน้นเน้นแบบเนื้อหนังมังสานุ่งน้อยห่มน้อย แต่งตัวสวยๆเซ็กซี่เซ็กซี่มาทำกับข้าวหรือจะมานั่งกินอะไรก็แล้ว แต่ก็บอกคนจะดูเป็นล้านๆคน โอ้ยฉันไม่สนใจหรอกใครจะดูเท่าไหร่ก็ดูไปเถอะ <laughs> มีคนดูก็ดี ฉันไม่เน้นแบบนั้นไง อย่าไปโลภมากพี่น้อง ค่อยๆทำค่อยๆเป็น ค่อย ๆ ไปเด้อ จะมาทำแบบนั้นมันเป็นไปไม่ได้แล้วจ้าฉันเป็นคนแม่บ้านธรรมดาธรรมดาเฉยๆ จะมาให้แต่งตัวโป๊เปลือย จะมาให้แต่งฉันแต่งตัวโป๊ๆอย่างนี้ฉันก็เป็นไปไม่ได้ ฉันเคยบอกว่าถ้าเกิดฉันลดน้ำหนักได้นะ มีคนดูเยอะๆนะ ฉันจะใส่ชุดว่ายน้ำมากินโชว์ ฉันเคยพูดแล้ว แต่นี่ยังลางหัวเหยากองก็อยู่ก็เอากามโตเฟก็ว่าแล้วเหยากุ้นจงไถเหยากุ้นจงแล้ว大家支持多之後咧，個人睇多之後咧，有成績之後咧，我就着泳衣啊食梳俾大家睇啦，我記得㗎，你慢慢等啊，你慢慢等啊。 <laughs> 我而家就唔夠資格啊，就唔夠分數㗎，而家我慢慢儲緊，儲緊分啊！而家都未夠啊，未夠1000個啊！而家都仲未夠4000分鐘啊，4000個鐘都仲未夠啊！慢慢儲啊，大家係啦。你想睇肉嗰啲冇肉睇噶啦，冇咩睇噶啦。嗰啲啊片啊拍片啊普普通通啊師奶嘅啫啊！ <laughs> โอ้ยลืมแนะนำวันนี้ฉันมากินอะไรวันนี้ก็คลิปยาวหน่อยเด้อพี่น้อง วันนี้ฉันมากินต้มแซ่บปลาช่อนจ้าต้มแซ่บปลาช่อนทำลงคลิปไปแล้วเด้อทำง่ายๆ วิธีง่ายๆ เอาง่ายๆ แล้วกัน ฉันชอบทำอะไรแบบง่ายๆ แล้วก็มีน้ำพริกเผา น้ำพริกเผาแคบหมูแล้วก็มีผัก มีผักนี่อยู่ในนี้นะเบิ้งเอาเบิ้งเอา <laughs> มากินข้าวเด้อจ้าพี่น้องฉันหิวข้าว มากินต้มแซ่บ น้ำพริกอยู่นี่ ต้มแซ่บแซ่บแซ่บ ฉันไปซื้อปลาช่อนมาให้เขาแล่เอาแต่เนื้อไม่เอากระดูกฉันกลัวก้าง ฉันกินก้างอุ้ยแซ่บอร่อย 好好味啊呢個湯。我今日食寮國菜，唔係泰國菜啊，寮國菜，全部辣嘅，食糯米飯，糯米飯啦，蒸咗糯米飯食啦。今日食寮國菜，你知唔知寮國菜係乜嘢？老撾啊，即係老撾咁解。寮國即係老撾，好近啊，好近大陸，好近中國啊。老撾人係食糯米飯噶，泰國人咧一樣嘅。泰國人我屋企啦，我屋企就食潮州菜，食寮國菜，食泰國菜嘅。南邊菜同埋北菜咧就少食嘅嚇。อืมอร่อยพี่น้องสดฮ้อนๆอืม อร่อยอย่างนี้เลยแซ่บ ต้มแซ่บมันก็ต้องแซ่บอยู่แล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย มาเด้อมากินข้าวนำกันลืมเรียก Hello everybody, come to eat with me today. Wow, many many food, many food here. Soup, spicy, sour, salty, fish soup. Then say Isan food, Isan food very spicy. And the chili sauce, chili sauce with here chili sauce and the vegetable here. Oh, I don't know how to say. มากินข้าวพี่น้องเอ้ยมาแซ่บๆร่างกันแต่วันนี้ก็แบบไปก้าวเชิงเฮซิวๆอ่ะ แซ่บกินแล้วมันก็แซ่บจังซี่ละ มันก็จะกินได้หลาย <laughs> มันก็สิอ้วน เมื่อไหร่ฉันจะผอมสักทีล่ะ นู่นสงสัยจะประมาณอายุ60แล้วฉันถึงจะผอมนะฉันว่า <laughs> รออีก3-4 ปีเด้อ <laughs> รออีก3-4 ปีเด้อ <laughs> อีก3-4 ปีฉันก็60แล้ว 等多幾時先着泳衣嚟睇啊！我諗都60歲啦，慢慢等啊大家， <laughs> 我唔急嘅。 <laughs> 想睇肉，想睇身材啊！等我瘦先啦，着泳衣嚟 show 食俾大家睇啊！
啊，煮餸着泳衣咧就唔啱噶啦，因為廚房太細， <laughs> 因為咧鹹鹹濕濕啊出嚟咁樣睇啊，少見到肉嗰啲嘢咧，唔拍得片㗎啊。YouTube 唔俾做㗎，YouTube 唔俾做啊，會取消嗰啲資格㗎啦啊！嗱，ถ้าเกิดว่านุ่งน้อยห่มน้อยเนี่ย เห็นอะไรหมดเนี่ย มาคลิปทำกับข้าวหรือว่านั่งกินเนี่ย เพราะว่า YouTube ก็จะลบช่องนะ เพราะว่ามันเป็นภาพโป๊ไง มันเป็นภาพโป๊ไง ใช่ไหมล่ะ ดีมันก็ทำไม่ได้ เออ พวกผู้ชายก็อยากดูโป๊ๆอะนะ ไปหาดูช่องอื่นแล้วดูโป๊ๆนั่นน่ะ ช่องอื่นเขาก็ทำโป๊ๆนั่นแหละ จะทำไปได้สักเท่าไหร่เชียว <laughs> คนดูก็เบื่อเป็นเหมือนกันเด้อ มา วันนี้กินข้าวเหนียว วันนี้กินข้าวเหนียวจ้ะ วันนี้กินข้าวเหนียวเด้อ ข้าวเหนียวก็ติดมือดีแท้ แซ่บ บักแข้ง บักแข้ง 真豬茄。 今日特別長氣啊！今日。 <laughs> 嗰啲香港人啲口味咧就唔同其他啲國家啊，其他國家就有啊拍片啊食嘢啦、煮餸啦嚇，有啲嘢搞笑啦嚇。香港人咧睇唔啱啊，唔啱，成日睇嗰啲啊介紹嘢食啦，食俾人睇嗰啲就睇啊，同埋咧旅遊嗰啲咧介紹啊，旅遊地方啊咁樣就或者行山啊咁樣咧就啱睇，或者睇明星煮餸嗰啲就啱睇噶啦啊！香港人口味咧就唔同嘅啊，香港人有700萬人，700幾萬人，你有幾多人嚟睇我啊？係咪先？
你做啲嘢咧，唔可能話啱個個人咧俾你滿足得到啊，係咪先？做啲嘢滿足唔到大家嘅。我中意拍點樣拍片就拍啦，我點樣做就點樣做咧？你啱睇就睇，你唔啱睇就唔好睇啦，係咪先？ฉันทำคลิปแล้วฉันทำคลิปแบบธรรมดาธรรมดานี่นะ ถ้าดูแบบว่าดูได้ก็ดู ดูไม่ได้ก็แล้วไป เออ มีคนว่าฉันมาเช้านี้ไม่ใช่อะไรหรอก 話拍片食嘢俾人睇啊，冇咩特別得食嘢啫嘛，唔係嘅，有用㗎大家。你食嘢食得，有啲人啊唔想食嘢啊嘛，唔想唔開胃食嘢噶嘛，見到人哋食嘢咧又想食喎，又想食啦，係嘛？都嘢有用噶，都係，唔係話冇用噶。你見到人食咁好味，你又開胃，你又想食啦，係嘛？嗱，好似我食而家我好好味啊！เหมือนฉันกินข้าวตอนนี้ฉันอร่อย เนี่ยปลาช่อนเนี่ย แล่เอาแต่เนื้อไม่เอากระดูกเนี่ยมาทำต้มแซ่บ อร่อยจะตาย ให้เขาทำมาเลย ไม่ต้องมาทำเอง ไม่ต้องมาแล่เอง มันยุ่งยาก วันนี้เน้นต้มแซ่บเด้อวันนี้นะ เพราะว่าทำกินคนเดียวจ้ะ ที่บ้านเขากินกันไม่เป็น เนี่ยแล่เอาแต่เนื้อแล้วมันยังมีก้างอีกนะ ไม่ไปเอากระดาษมา มันยังมีก้างติดอยู่หน่อยๆ 起隻肉都仲有少少骨嘅，我唔識食有骨嗰啲嘢。我唔食魚咧，我唔識食有骨嗰啲嘅啊。我比較唔係幾識食，唔係幾揀骨，唔識食有骨啊。ฉันก็เป็นคนที่กินก้างอะไรกินแบบมีก้าง ฉันกินไม่ค่อยได้ไง ฉันเป็นตั้งแต่เล็กๆ 我細個都係咁樣啊，食啲魚咧好怕骨嘅。กินจั่งซี้มาจั่งแซ่บ บางคนเห็นฉันทำกับข้าว เห็นฉันว่าฉันคลิปทำอันยำถั่วพูนะ บอกว่าดำปิ๊ดปี๋เลย ดำปิ๊ดปี๋เลย เอา ก็เอาน้ำมะขามเปียก เอาน้ำตาลปี๊บเอาไปเคี่ยว มันก็ดำแล้วอะ ใช่ไหมล่ะ เออ ไหนจะต้องมาใส่พริกป่นอีก มันก็ดำ จะให้มันออกแดงๆ หรือไง เออ จริงด้วย เวลาถ่ายเนี่ย คลิปเนี่ยมันจะออกดำๆ เพราะว่าโทรศัพท์ฉันแสงมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ มันไม่ดำปิ๊ดปี๋หรอก เออ บางคนก็ว่าดำปิ๊ดปี๋ มันเป็นที่โทรศัพท์จ้า เนี่ย อย่างน้ำพริกเนี่ยมองเห็นก็เป็นดำๆ ใช่ไหมล่ะ ที่จริงมันออกแดงๆ มันออกแดงๆ เนี่ย มันออกแดงๆ เนี่ย ส้มๆ แดงๆ เนี่ย อย่ามองอย่างเงี้ย โทรศัพท์ฉันเป็นโทรศัพท์ฉันธรรมดา แสงก็ไม่ค่อยจะดี แสงก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่หรอกแสงอะ เวลาทำกับข้าวมองไม่ค่อยเห็นสีเท่าไหร่ ว่าจะไปเปลี่ยนอยู่เนี่ย เดี๋ยวเอาไว้ก่อน มันยังไม่เสีย มันยังใช้ได้ ฉันก็ใช้ไปเรื่อยๆ 諗住轉嗰啲電話，因為電話咧拍嘢之後咧，睇啲嘢唔係啲顏色咧唔係咁清楚，有啲啦煮餸咧黃嘅，有啲係青嘅，有啲係紅紅地嘅，但係影唔到嘅嗰啲餸嗰啲顏色嘅啊，所以啊麻麻地啊呢個電話我用緊，平嘢嚟㗎，千幾蚊。โทรศัพท์ฉันใช้ไม่กี่พันเอง โทรศัพท์ฉันใช้ถูกที่สุดแล้ว วันนี้ก็มากินแค่นี้ก่อนเด้อ เอาไว้เดี๋ยวจะกินอีกสัก 4-5 โมง เดี๋ยวจะกินอีกทีนึง 邊個話咁婆婆唔 sexy 啊？話俾你聽啊！啊，我咁靚咁 sexy 又話唔靚啊！真係鹹鹹濕濕啊！想睇啲肉係嘛？呢度唔係肉啊！呢度唔係肉咩？呢度唔係肉嘅咩？呢度唔係肉啊！อันนี้ไม่ใช่เนื้อหรือไง จะดูเนื้อหนังเนี่ย อันนี้ไม่ใช่เนื้อหนังหรือไง เออ จะให้ดูเนื้อหนังเนี่ย <laughs> กินน้ำก่อน ฉันทำคลิปฉันเคยพูดไว้หลายหนแล้ว 我拍片咯，我好耐之前咧拍片咧，拍咗舊片咧，我有講話俾大家睇㗎啦，我啲片咧，我 video 咧就係普普通通師奶嚟嘅啫啊！你想睇 sexy sexy 好似美少女咁樣，我想我做好似美少女廚房咁樣，邊得啦？邊做到啊？係咪啊？做到我一早做咗啦，使你講咩？係嘛？着小布咁樣，啊有肉有乜嘢睇咁樣，俾你幻想幻覺， <laughs> 俾人哋迷人啊！嗰啲就叫做迷人啊，迷啲男人啊，入嚟睇多啲，幫襯你多啲啊！迷你俾你幻想幻覺啊，發夢都記住佢啊！唉，我費事啦，唉，我唔做陰質嘢嘅，啊！我可憐你㗎咋，啊可憐你，費事你流鼻血啊！話俾你聽啊，啊！我捉你上嚟啊，得人驚啊！話俾你聽啊，我驚你流鼻血，心臟病死啊！話俾你聽啊！ <laughs> ไปแล้วจ้ะ แค่นี้แล้วจ้ะ เอาไว้โอกาสหน้าค่อยพ้อกันใหม่เด้อจ้ะ กินอิ่มแล้วจ้ะ จอยกินตาก้า บ๊ายบาย